1 ปีมี 1 ครั้งกับงานปราจีนบุรี Night at The Museum ปีที่ 3
1 ปีมีแค่1ครั้งงานพิพิธภัณฑ์ที่จัดตอนกลางคืน สำหรับงานนี้มีถึงวันที่ 24 สิงหาคมคือวันอาทิตย์นี้ตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง 3 ทุ่ม
EP นี้เราจะพาไปชมบรรยากาศคร่าวๆของงาน
นี้มาเป็นจุดเช็คอินดีกว่าไฮไลท์ของงานนี้คือการสร้างโดยไม้ไผ่ตรงมุมเนี้ยคือข้างบนอ่ะสื่อถึงพระธรรมจักร
สีขาวสื่อถึงศาสนา สีทองสื่อถึงปัจจุบัน
เป็นผลงานของคนปราจีนด้วยกันเราต้องมาตรงนี้เลยถ่ายจุดเช็คอินให้รู้ว่าคุณมาถึงงานนี้แล้วตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่พิพิธภัณฑ์เนาะที่เราอยากให้ทุกคนเข้ามาสักการะองค์พระพิฆเนศที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันค่าบัตร30 บาทถูกไหมคะชาวไทย30ต่างชาติ200สูงอายุนักศึกษาเข้าฟรีไปเดี๋ยวพาไปดูข้างในเข้ามาถึงเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ก่อนเป็นจุดที่จะให้ชมวิดีโอภาพยนตร์
นั่งชมวีดิทัศน์กันได้เพลินๆ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำเป็นจุดๆโอ้โครงกระดูกของเจ้าแม่โคกพนมดีคนลุกค้นพบลูกปัดจำนวน 120,000 เม็ด
มาศึกษาประวัติศาสตร์กันได้
ที่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์จะมีสมุดสะสมสแตมป์ตาปั๊มเก็บครบเราสามารถไปแลกสติกเกอร์ของพิพิธภัณฑ์ได้เป็นของที่ระลึก สวยนะนี่เป็นอันนี้ เรากำลังพาทุกคนไปจุดที่สำคัญสักการะองค์พระพิฆเนศน่ารักวัยรุ่นมากเลยเป็นสติกเกอร์
หัวใจสำคัญที่เรามาในวันนี้ คือการมาขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศ
เรามาทุกปีเพื่อมาสักการะองค์พระพิฆเนศองค์ที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุ 1,400 ปีเอาจริงๆลองมาขอพรกันดูนะแล้วคุณจะรู้ว่าความศักดิ์สิทธิ์มีจริงเพราะเราก็ขอพรจากที่นี่ทุกปีเหมือนกัน
ขอพรเสร็จแล้วก็เดินชมโบราณวัตถุต่างๆของภาคตะวันออก
เป็นความรู้สึกที่มันเหมือนเดิมแต่มันตื่นเต้นทุกครั้งเดี๋ยวทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เราตื่นเต้นทุกครั้งที่เราได้เข้ามาและความสะอาดการดูแลของเจ้าหน้าที่ต้องบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติปราจีนเนี่ยดูแลได้ดีมากอยากให้มาเช็คอินที่จุดนี้จริงๆเป็นจุดที่ศักดิ์สิทธิ์อยากให้ทุกคนมาขอพรแล้วก็จะได้สมหวังไปพร้อมๆกันถ้าออกมาจะมีแหล่งช้อปปิ้งดีกว่าตรงนี้เป็น art toy ที่จำหน่ายทางออกเนาะออกมาคือขวามือแล้วก็มีทางซ้ายทางเข้าคือเราสามารถแวะช้อปปิ้งก่อนได้เลย
ในส่วนของอาร์ตทอยเราจะแยกเป็น EP ถัดไปให้ทุกคนได้ชมกันอย่างจุใจ และอีกคลิปหนึ่งจะเป็นคลิปตะลุยกินของอร่อยในงานกัน รอชมได้เลยจ้า